สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้นะครับกำลังเริ่มนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ วันนี้เพิ่งเริ่มเป็นวันแรกนะฮะ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเป็นการจบรอบเท่านั้น แต่ในระยะใกล้มีโอกาสที่จะลงได้อีกโดยเป็น Action Market ที่กระทบนะครับ สรุปแล้วนะครับ ปิดแท่งแดงแท่งใหญ่ไปเลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบของเรานะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ตอนนี้ในระยะใกล้นะฮะ บอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ โดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นก็อยู่มีมีอยู่ค่อนข้างจะอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็อยู่ในอีกสักระดับที่สักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะ แต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่ากำลังเป็นการพักตัวนะครับของการเคลื่อนที่ระยะกลางนะฮะ การเคลื่อนที่ระยะกลางก็แหละ การเคลื่อนที่ระยะกลางเริ่มจากตรงนี้นะครับ ที่เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะ ขึ้นไปก็สักประมาณอยู่บริเวณนี้นะฮะ สักประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน จุดนะฮะ ตอนนี้กำลังอยู่ในหมวดที่เป็นพักตัว พักตัวอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะฮะ พักตัวลงมาสัก สามถึงสี่พัน จุดเป็นเรื่องปกติ นะครับ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดยังมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อนะฮะ ยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบอ่อนแรงเช่นกันนะครับ ส่วนแรงขายนั้นนะครับ ยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มจะลดลง นะฮะ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ มีโอกาสจะย่อตัวลงมาได้อีกหนึ่งชุดนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าอยากจะย่อตัวไล่อีกสักชุดหนึ่งนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะฮะ เจ็ดแท่งก็ประมาณ สองพัน กว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะ เราวิเคราะห์ไว้บริเวณนี้นะครับ บอกว่าเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ก็อาจจะลงได้อีกหนึ่งชุดก็ลงได้จริงๆนะครับนะฮะ ส่วนวันนี้นะครับ ในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวก่อนเห็นไหมฮะ หรือที่เราเรียกว่าเป็นเบรกเด้ง อันนี้จะเป็นนะฮะ supply effective expansion นะครับ ใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอมองออกว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ ตอนนี้นะฮะ เขียวๆเนี่ยนะฮะ มันไม่ได้เกิดจากแรงซื้อที่แท้จริงนะฮะ แบบนี้เนาะนะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนนะครับ ตรงนี้เพิ่งเริ่มนะฮะ เริ่มเริ่มเริ่มเป็นไม้ที่หนึ่งของเราอยู่ตรงนี้เนาะนะฮะ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงชัดเจน แต่เผอิญเขาก็ยังเป็นแค่หลุมๆอยู่เนาะนะฮะ เขาก็ยังไม่เป็นภูเขาหรือว่าเป็นเหวที่ชัดเจนสักเท่าไหร่ เราก็พอสรุปในการเคลื่อนที่ระยะกลางนี้นะครับ ยังอยู่ในกรอบที่เป็นไซด์เวย์นะฮะ อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ นะฮะ เช้านี้นะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่า ก่อตัวและมีแนวโน้มมันจะลดลงนะครับเกิดจากการปิด position ของนักลงทุนนั่นเองนะครับส่วนแรงซื้อนั้นนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่แรงซื้อก็เพิ่มขึ้นนะครับใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาด Forex นะครับตอนนี้ก็มีแรงขายที่ลดลงแต่เขาก็ยังอยู่ฝั่งแดนบวกนะครับแรงซื้อมีเพิ่มขึ้นจริงไหมมีขึ้นมีเพิ่มขึ้นนะครับแต่เขายังอยู่ในแดนลบยังไม่สามารถที่จะทำให้การเคลื่อนที่ของกราฟนั้นแข็งแรงได้นะครับแบบนี้นะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่าอาจมีการพักตัวก่อนนะครับขึ้นมาอีกสักหน่อยนึงแล้วค่อยย่อตัวลงมานะค่อยเดินทางต่อนะไม่ใช่ย่อตัวนะกราฟค่อยเดินทางนะครับถ้าหากเขาจะขึ้นก็เขาจะทำ pattern ที่ถูกต้องนะครับหากเขาจะลงเขาก็จะลงต่อได้เช่นกัน pattern ของเขาวางมาแล้วนะฮะแบบนี้ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเกิดจากตรงนี้นะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วสามสิบห้าแท่งก็ประมาณ สองพัน กว่าจุดเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้นะฮะบอกว่าขออยู่บริเวณนี้ก่อนพอหลังจากนั้นฮะมีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้ด้วย action market ที่เกิดขึ้นสรุปแล้วย่อตัวลงมาเยอะเลยนะครับถือว่าค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ สามพัน กว่าจุดนะครับนะฮะตอนนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่านะครับอยู่ในการหมวดที่เป็นการพักตัวหรือว่าเบรกเด้งนะครับเป็น supply effective expansion อยู่นะครับตอนนี้นะครับก็กำลังจะจบรอบพักตัวนะครับมีโอกาสที่จะ เดินทางต่อนะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะมองออกว่าตอนนี้นะครับโซน supply zone ของเรากำลังแนะนำให้ออกออเดอร์ด้วยสัญญาณอะไรนะครับกำลังรอนะกำลังรอ confirm นะอีกสักประมาณแท่งสองแท่งน่าจะรู้ผลนะครับนะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับใน time frame นี้นะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงโมเมนตัมฝั่งขาลงเริ่มจากตรงนี้บริเวณนี้นะครับนะฮะพอหลังจากนั้นตอนนี้ก็กำลังหดตัวกลับหาศูนย์แปลว่าอาจมีการพักตัวอีกสักนิดหน่อยก่อนนะครับนะฮะแบบนะฮะเช้านี้นะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับและมีแนวโน้มว่าจะลดลงแล้วนะครับส่วนแรงขายนั้นยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับวันนี้อาจต่อจากนี้นะครับอาจจะอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับอาจจะมีการพักตัวก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อ แบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดเพราะว่าในช่วงนี้นะมันเป็นช่วงอาทิตย์ของที่เป็น Action Market นะครับใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับวันนี้นะครับมีปัจจัยกระทบค่าเงินฝั่ง ยู เอส ดี นะครับอย่างส่วน XAU ก็มีบ้างนะครับทำให้เกิดสมการการเคลื่อนที่นะครับอ่านะฮะแบบนี้นะครับ ใจเย็นๆนะครับค่อยๆตามระบบไปก่อนเพราะว่า action ที่เกิดนั้นนะครับมันมีตัวเลขของการคาดการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นตัวเลขอาจจะไม่ตรงก็ได้ดังนั้นเราจะต้องวางแผนในการบริหารพอร์ตให้ดีนะครับนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถทักทายกันมาได้นะครับนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ